สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้งกับ RB Review วันนี้เราจะพาทุกคนไปชมรถรุ่นใหม่ล่าสุดจากค่าย DFSK นั่นก็คือ DFSK Glory ปี สองพันยี่สิบหก รถ SUV จากแดนมังกรที่มาแรงในปีหน้าด้วยดีไซน์ใหม่เทคโนโลยีล้ำและราคาที่จับต้องได้ DFSK Glory สองพันยี่สิบหก มาพร้อมกับรูปลักษณ์ภายนอกที่เปลี่ยนไปอย่างชัดเจน ไฟหน้าแบบเลดทรงเรียวยาวกระจังหน้าดีไซน์ใหม่ให้ความรู้สึกพรีเมียม เส้นสายตัวรถดูเฉียบคมและแข็งแรง ล้ออัลลอยขนาดใหญ่ที่เสริมความดุดัน ดูแล้วทันสมัยกว่ารุ่นก่อนแบบชัดเจน ส่วนภายในห้องโดยสารก็ไม่ธรรมดาเลยครับ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันหน้าจอแสดงผลแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ พร้อมจอ Infotainment ขนาดใหญ่ที่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto เบาะหนังที่นั่งสบายมีระบบปรับอุณหภูมิแบบอัตโนมัติ และที่สำคัญพื้นที่กว้างขวางเหมาะกับการเดินทางแบบครอบครัว ในเรื่องขุมพลัง DFSK Glory สองพันยี่สิบหก จะมาพร้อมเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ หนึ่งจุดห้า ลิตร ให้แรงม้าประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้าส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ ซี วี ที ที่ตอบสนองได้ดี นอกจากนี้ยังมีเวอร์ชันไฮบริดที่เตรียมเปิดตัวในช่วงกลางปี ซึ่งเหมาะกับการใช้งานในเมืองแบบประหยัดน้ำมันและรักโลกระบบความปลอดภัยก็จัดเต็มเช่นกันครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบเบรก เอ บี เอส อี บี ดี กล้อง สามร้อยหกสิบ องศา ระบบเตือนการชนด้านหน้า และระบบช่วยจอดอัตโนมัติเรียกได้ว่าค่ายนี้ให้ฟีเจอร์มาแบบครบๆในราคาที่ไม่แรง เรื่องราคายังไม่มีประกาศอย่างเป็นทางการ แต่คาดว่าจะอยู่ในช่วงประมาณ แปดแสน ถึง หนึ่ง ล้านบาท ซึ่งถือว่าน่าสนใจมากเมื่อเทียบกับออปชันและดีไซน์ที่ได้ สรุปแล้ว DFSK Glory สองพันยี่สิบหก ถือเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าจับตามองในตลาด SUV สำหรับใครที่มองหารถครอบครัวขนาดกลาง ดีไซน์สวยเทคโนโลยีครบในราคาคุ้มค่า รุ่นนี้น่าจะตอบโจทย์ได้ไม่น้อย ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่อง RB Review แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ